มีลูกค้าถามบ่อยนะครับ พี่รถมันเป็นสามสูบมันติดได้ไหม ติดได้นะครับ มันมี trick มีวิธีการติดตั้งนะครับ
ตอนนี้รอบในรถนะครับเกือบเกือบหนึ่งพันรอบนะ แต่ว่าบนนี้แตะแตะไปปลายเพราะว่าเขาตั้งไว้สี่สูบนะครับผมเบิ้ลให้ดูนะ เบิ้ลมันก็ขึ้นเห็นไหมครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอันนี้คือตั้งสูบนะครับพอได้แล้วเราปล่อยเดี๋ยวดูนะรอบมันจะมาไล่ๆกัน เห็นไหมเกือบเกือบหนึ่งพันรอบเห็นไหมครับ เท่ากันละ นะ อ่าผมจะไว้สัก สองพัน รอบ อ่า สามพัน รอบแล้วกัน นะข้างล่าง สามพัน รอบเห็นไหม ข้างบนก็ สามพัน รอบ โอเคนะนี่คือวิธีการตั้งสูบนะ สตาร์ทรถนะครับ on กุญแจก่อน ให้ดูนะถ้าต่อถูกจะเป็นอย่างนี้นะ ให้มันให้มันกวาดอยู่เงี้ยสตาร์ทปุ๊บ มันจะไม่รีอีกรอบหนึ่งเห็นไหม
สวัสดีครับช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งวัดรอบนะครับคันนี้ Mitsubishi Attrage นะครับมีลูกค้าถามบ่อยนะครับพี่รถมันเป็นสามสูบมันติดได้ไหมติดได้นะครับมันมี trick มีวิธีการติดตั้งนะครับก่อนจะไปทำกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Nut Racing นะครับทุกช่องทางที่เห็นนะครับและอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้นิดนึงนะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะผมติดตั้งแล้วติดยังไงหรือว่ามีปัญหาอะไรสอบถามเข้ามาได้นะครับไปครับเราเข้าไปรับชมวิธีการติดตั้งได้เลยครับ
วิธีถอดครอบคอนะครับไขน็อตออกเสร็จแล้วดึงเราจะต้องดึงฝาบนออกนะครับเนี่ย ดึงฝาบนออกเสร็จข้างล่างเนี่ยมันจะมีเกี่ยวอยู่เห็นไหม นะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหักนะข้างล่าง
เราเปิดครอบคอมาแล้วนะครับเราจะเจอปลั๊กอันนี้นะอันนี้สำหรับรถรุ่นที่เป็นไขกุญแจสตาร์ทนะครับส่วนคันไหนเป็น push start เดี๋ยวเราว่ากันที่หลังนะครับเราเอาเป็นกุญแจสตาร์ทก่อนเราจะเจอชุดสายไฟตรงนี้นะครับ
แดงไฟตรงนะครับนะ สีเขียวเนี่ยไฟ on สตาร์ทไม่ดับนะครับ สีน้ำเงินไฟ on สตาร์ทดับ สีเหลือง ไฟ เอ ซี สีชมพูไฟสตาร์ท
เท่ากับเราใช้ไฟสองเส้นนะครับสีแดงกับสีน้ำเงินที่คอนะครับสีแดงเป็นไฟตรงนะเราเอาสายไฟตรงของมิเตอร์นะครับมาต่อส่วนสีน้ำเงินเนี่ยมันจะเป็นไฟตัวที่สตาร์ทแล้วไฟไม่ดับนะครับเพื่อให้มิเตอร์มันไม่สตาร์ทอีกรอบนะ ถ้าถามว่าเอาเส้นไหนต่อเช็คครับต้องเช็คผมเคยทำคลิปสอนเช็คไว้เดี๋ยวผมหาลิงก์มาติดให้นะ ส่วนไฟหรี่นะครับด้านข้างมันจะมีสวิตช์รู้สึกจะเป็นสวิตช์กันลื่นมั้งผมลืมถ่ายรูปไว้นะเช็คครับเช็คตรงนั้นเอาเอาไขควงเช็คไฟเช็คนะครับแล้วเปิดปิดไฟเอาเปิดมีไฟปิดแล้วไฟดับเส้นนั้นนะครับคือไฟหรี่ยังไงก็ต้องต่อนะเพราะว่าตอนที่เราเซตค่าเราจะต้องใช้ไฟหรี่ด้วยนะครับสายสัญญาณนะครับด้านในสุดมันจะมีลูกยางอยู่ถัดจากไอตัวสายดึงฝากระโปรงครับเห็นไหมที่ผมเอาไอเหลืองๆเนี่ยฟิตเทปเนี่ยแทงเข้าไปอันนี้นะครับเราถอดลูกยางออกมาได้นะครับแล้วเราแทงลูกยางเพื่อที่จะเอาสายไฟยัดเข้าไปนะครับผมแทงด้านข้างลูกยางนะครับมันนิ่มนะตรงกลางมันแข็งแล้วมันหนานะมันแทงยากเราแทงตรงนี้นะครับแทงรูไม่ต้องใหญ่มากให้มันพอดีกับสายไฟให้มันคับๆครับน้ำมันจะได้ไม่เข้านะด้านหน้ารถนะครับชุดเสื้อกรองอากาศอันนี้ถอดออกให้หมดเลยนะครับมันจะได้ง่ายเวลาเราต่อสายเข้าไป ปลั๊กคอยจุดระเบิดนะครับ คอยหัวเทียนเนี่ย ผมเข้าที่ปลั๊กแรกนะครับ สายสีเขียวนะ เส้นริมซ้ายนะครับ เส้นนี้เป็นสายสัญญาณวัดรอบนะครับ พอเราเข้าเส้นนี้แล้วเราก็จัดการเก็บนะครับ เก็บให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะสตาร์ทรถนะ เพราะว่าตอนนี้มันจะสตาร์ทไม่ติดหรอก อากาศมันเข้าเยอะ ไม่มีกรองอากาศ เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการตั้งค่าตัวเกจวัดรอบกันครับ
เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ วัดรอบนะ มิราจอันนี้ผมเดินสายหลบมาทางนี้หลบมาข้างหลังนะครับ นะตามที่เราลื้อกันนะมาตอนนี้รอบมันขึ้นแค่นิดเดียว เพราะว่าวัดรอบอ่ะเขา ตั้งมาเป็น วัดสี่สูบไว้อ่ะเดี๋ยวผมจะลองดูนะ สตาร์ทรถนะครับ on กุญแจก่อน ให้ดูนะถ้าต่อถูกจะเป็นอย่างนี้นะ ให้มันให้มันกวาดอยู่เงี้ยสตาร์ทปุ๊บ มันจะไม่รีอีกรอบหนึ่งเห็นไหมเดี๋ยวผมขอลองเล่นแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการตั้งค่าอ่ะตอนนี้รอบในรถนะครับเกือบเกือบ หนึ่งพัน รอบนะ แต่ว่าบนนี้แตะแตะไปปลายเพราะว่าเขาตั้งไว้สี่สูบนะครับผมเบิ้ลให้ดูนะ เบิ้ลมันก็ขึ้นเห็นไหมครับ วิธีตั้งสำหรับมิเตอร์รุ่นนี้นะผมไม่รู้ว่ารุ่นไหนเป็นแบบไหนนะลองมั่วดูนะอันนี้ผมพูดได้อย่างเดียวเลยมั่ว เมื่อกี้ผมลองดูแล้วผมมั่วดูแล้วผมเจอแล้วกดข้างล่างนะครับกดลงหกครั้งนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เข็มติดอยู่ที่เลขสี่นี่เห็นไหม พอได้นี้ปุ๊บกดค้างครับกดลงค้างไว้ นะแล้วเรากดลงมาเนี่ยถ้ามันขึ้นมาเนี่ยหนึ่งกดไปเจอเลขหนึ่งเลยเนี่ยแปดหกสี่ห้าสี่สามสองหนึ่งอันนี้คือตั้งสูบนะครับพอได้แล้วเราปล่อย เดี๋ยวดูนะรอบมันจะมาไล่ๆกัน
ที่เลือกเป็นเลขหนึ่งไว้เพราะว่าเราวัดที่หนึ่งสูบนะครับ เราเลยต้องเลือกเป็นหนึ่งนะ
เห็นไหมเกือบเกือบหนึ่งพันรอบเห็นไหมครับ เท่ากันละ นะ อ่าดูทั้งสองที่นะครับดูทั้งอันบนและอันล่างครับผมจะเบิ้ลให้ดูนะ อ่าผมจะไว้สักสองพันรอบ อ่าสามพันรอบแล้วกัน นะข้างล่างสามพันรอบเห็นไหม ข้างบนก็สามพันรอบ โอเคนะนี่คือวิธีการตั้งสูบนะ ต่อไปเดี๋ยวจะลองตั้งสีตั้งอะไรดูก่อนนะกดลงหนึ่งครั้งคืออะไรลองก่อน นะแล้วเรากดค้างดู อันนี้ตั้งตั้งสี ชอบสีไหนก็เอาสีนั้นเอาสีไหนดิ
แล้วแต่พี่เลย
อ่าไม่ไม่แล้วแต่เราดิแล้วแต่เราชอบอันไหนเดี๋ยวผมก็จะได้ปล่อยทิ้งไว้ให้
<laughs>
อ่าเราดู
สีอ่อนๆแล้วกันครับสีฟ้า
อ่าได้ได้เดี๋ยวรอมันกลับไปสีฟ้าก่อน อันนี้ไหม
ได้ครับได้
อ่าโอเคนะสีนี้นะปล่อย แล้วรอเดี๋ยวมันกวาดกลับ อ่าทีนี้ผมผมเปิดไฟหรี่
ไปรี
มันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเห็นไหม เราอยากได้สีเดียวกันใช่ไหม
เอาสีม่วงดีกว่า
อ่าสีม่วงอ่ะเรากดลงหนึ่งทีแล้วเรากดค้าง อ่าเอาสีไหนบอก
อันนี้นี่
อันนี้
เอาลงหน่อย โอเค
อันนี้เหรอ
จางไป
อันนี้เหรอ
โอเคครับ
อ่าโอเคสีนี้ปล่อยอย่าลืมนะเมื่อกี้เราเปิดไฟหรี่นะสังเกตที่นี้เห็นไหมอันนี้คือตั้งสีของไฟหรี่ โอเคนะปิดไฟหรี่ครับ เป็นสีเดิมเปิดไฟหรี่เป็นสีม่วงเห็นไหม โอเคเนาะอ่ะกดครั้งที่สองคืออะไร น่าจะเป็นตั้งความสว่าง ใช่กดครั้งที่สองเป็นตั้งความสว่าง
ครับ
กลางวันเนี่ยให้แม่งสว่างสุดไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวกลางคืนเราก็เปิดไฟหรี่เหมือนเดิม อ่ะเปิดไฟหรี่
ปึ๊บ
กดสองทีหนึ่งสองแล้วกดค้างไว้ ให้มันสว่างน้อยน้อย อันนี้คือน้อยสุด
เอาเอาร้อยสุดเลย
อ่า ปล่อยแล้วรอ
ขี่ทั้งคืน
อ่า อ่าโอเคเนาะอ่ะปิดไฟ กลางวันไม่ต้องสว่างเงี้ยแหละ
ครับ
ต่อไปตั้งสีตั้งตั้งไฟยิงว่าจะยิงกี่รอบ ยิงที่รอบเท่าไหร่มันจะมีไฟสองสีมันจะมีเขียวกับแดง
ครับ
ส่วนมากมันจะเป็นเช่นนั้นเดี๋ยวลองหน่อย เห็นป่ะมีเขียวกับแดง รถล็อกรอบนี่หว่า รถล็อกรอบห้าพันรอบห้าพันห้าร้อยรอบ อ่าโอเคเดี๋ยวหาก่อน หนึ่งสองครั้งที่สามคืออะไรครับกดค้างไว้ น่าจะไฟเขียว น่าจะไฟเขียว ผมตั้งไว้สัก
สี่พัน
อ่าสี่พัน ตั้งไว้สักสี่พันแล้วปล่อยก่อนเดี๋ยวดูว่าใช่ไฟเขียวไหม อ่ะสี่พัน ไม่ใช่แม่งเป็นไฟแดง ถ้าเกิดว่าไฟแดงมันติดแล้วไฟเขียวมากกว่า มันจะไม่ขึ้นไฟเขียว
ครับ
ผมว่าไฟเขียวมันต้องเปิดไฟหรี่ก่อนอ่ะเปิดไฟหรี่ หนึ่งสองสามอันนี้ไฟเขียว เมื่อกี้ เอาไฟเขียวกี่พันเอาไฟเขียวสี่พัน
ใช่ครับ
อ่าไฟเขียวสี่พัน นะ แล้วก็เดี๋ยวไฟแดงครับสี่พันห้าหรือห้าพันแล้วแต่
ห้า ห้าพันเลย
อ่า แต่ผมอ่ะ ไม่ให้แม่งติดเลยรำคาญ
<laughs> แม่งร้อง
อ่าโอเคปิดไฟนะครับแล้วก็กดสามครั้งหนึ่งสองสามแล้วกดลงค้างไว้ครับ อันนี้คือไฟแดงเอาไว้ที่ห้าพัน อ่าโอเคปล่อยแล้วรอ
วันนานๆจะเหยียบถึงห้าพันเนี่ย
<laughs> รำคาญไหมติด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 อยู่นั่นน่ะเดี๋ยวเราก็ถ้าเรารำคาญเราก็ไปตั้งหลบเอา
ใช่ใช่ใช่ ครับ
อ่าโอเคลองนะสี่พันไฟเขียวห้าพันไฟแดงนะ เห็นป่ะ
แจมแจม
แต่เขียวไม่มีเสียงได้ยิงแต่พอแดงแม่งปี๊ด
ครับ ครับ
เออนอกนั้นไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้อ๋อมันมีตั้งตั้งกวาดอีกเดี๋ยวขอลองกันหนึ่งสองสามครั้งที่สี่คืออะไร กดค้าง เสียง เลือกเสียง อ่ะครั้งที่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ครั้งที่ห้าตั้งกวาด
กวาดนี่คือ
ตั้งแบบแบบตอนเปิดใช้ให้มันเป็นแบบไหน
อ๋อ
อ่านี้แบบนี้ อันนี้แบบนี้
ปึ๊บปึ๊บ
อ่าแล้วแต่เราเราชอบแบบไหนเราก็ตั้ง สมมุติเราจะเอาแบบนี้เราก็ปล่อยนะอ่ะดูอีกถูกใจไหนบอก แต่ส่วนมากก็จะงงกูชอบอันไหนวะไหนก็ได้สุดท้ายอ่ะ
<laughs> เอานี้เลยพี่เอานี้เลย
ประจำ อ่าโอเคอันนี้ก็ปล่อย เรียบร้อยประมาณนี้ครับวิธีการเซตค่าอ่ะเดี๋ยวรอรอเขาอ่ะเดี๋ยวผมดับกุญแจนะ
ตั้งกวาดคือคือตอนสตาร์ท
อ่าใช่ตอนสตาร์ท อ่าโอเคตอนนี้ดับนะเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะลองให้ดูผม
แจ่มมาก
on กุญแจมันจะกวาด สตาร์ทแล้วมันจะมันจะไม่กวาดอีกอีกครั้งหนึ่งอ่ะสตาร์ทเลยด้วย สวัสตาร์ทระหว่างกวาดด้วยเห็นไหม
ครับ
ปกติ
ครับ
ใช้ได้อ่ะที่เหลือเดี๋ยวผมเก็บงานกัน
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
อ่านะผมเบิ้ลนะ สี่พันห้า ไฟเขียว ห้าพัน ไฟแดงนะดูนะ เห็นป่ะ สี่พันห้า ไฟเขียว ห้าพัน ไฟแดงอีกทีนะ แหมคันนี้มันทำมาดีปัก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 เลยสีดำกับสีแดงส่วนมากสีแดงมันจะเป็นไฟตรงนะครับเพราะฉะนั้นผมจะลองชักสีแดงสีขาวออกนะ พอชักสีขาวออกปุ๊บ โอเคมิเตอร์กวาดกลับ เห็นไหมครับสีดำขาวเส้นนี้สายไฟ สตาร์ทกุญแจเราไม่ดับนะครับถามว่าทำไมต้องสตาร์ทแล้วไม่ดับถ้าสตาร์ทแล้วไฟดับมิเตอร์มันจะกวาดอีกรอบนะครับ ผมต่อไฟหมดแล้วนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ on กุญแจนะครับ เนี่ยติดขึ้นมาละ ผมจะสตาร์ทนะเดี๋ยวให้มันกวาดเสร็จกัน สตาร์ทแล้วมันจะไม่กวาดอีกรอบหนึ่งดูนะ อ่าโอเคตอนนี้รถติดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไล่ สายสัญญาณวัดรอบให้ดู